นะคะบริเวณถนนคนเดินของเรานี้นะคะซึ่ง
นี่ก็เป็นบรรยากาศของแม่น้ำโขงในตอนเช้าๆนะคะ
ในตอนนี้นะคะก็จะมีการ นะคะบริเวณถนนคนเดินเรา
หลังจากที่เราทานอาหารเช้าแล้วก็มายืนชมวิวอยู่ตรงนี้กันค่ะ
นะคะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
พี่อ้อจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆของอำเภอเชียงคานกันนะคะ ซึ่งบ้านเรือนส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้แบบเก่าๆนะคะ เขาก็จะอนุรักษ์ความเป็นไทยเอาไว้ บ้านส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นเกสต์เฮาส์นะ ซึ่งก็จะมีทั้งเกสต์เฮาส์โรงแรมเล็กๆนะคะ
Maybe maybe three rooms. We rent two, or we stay in two rooms.
อย่างที่พักที่พี่อ้อพักอยู่ก็จะเป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆนะคะ ซึ่งก็มีแค่สี่ห้อง ก็เป็นเกสต์เฮาส์ที่ติดกับแม่น้ำโขงค่ะ พอเราเปิดประตูออกไปที่ระเบียงนะคะ เราก็จะเห็นวิวของแม่น้ำโขง สามารถนั่งชมวิวได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ช่วงเช้าๆแบบนี้ก็จะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดา แล้วก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวค่ะ บางคนก็ขี่จักรยานบ้าง บางคนก็เดินบ้างนะ แต่พี่อ้อชอบเดินค่ะ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาได้ชมกับบรรยากาศต่างๆ แล้วก็ได้ดูบ้านเมืองเขาด้วยนะคะ ที่นี่เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ เพราะว่าอาหารเช้าของที่นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข่กระทะ ข้าวเปียกเส้น โจ๊ก แล้วก็ขนมปังเวียดนามค่ะ จะหาอย่างอื่นกินไม่ได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะกินนอกเหนือจากนี้ก็ต้องไปอีกถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักนะคะ ถ้าเป็นเส้นติดริมแม่น้ำแบบนี้ก็คือได้แค่นี้จริงๆค่ะ